ห้าสี่สามสองไปค่ะ เป็นไงคะวินาทีมงลงหัวค่ะโอลิฟค่ะ
เออดีใจค่ะ เพราะว่าโอลีฟตั้งใจมานครพนมจริงๆค่ะ แล้วก็ เราสมัครก่อนเพื่อนเลยตั้งแต่ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าโอลีฟมาทำคอนเทนต์ที่นครพนม เอาใจแบบสุดๆ แล้วก็ไปหาแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวของนครพนมอะค่ะโอลีฟไปมาหมดแล้ว เพราะว่าเราอยากที่จะทำจังหวัดนี้ให้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจริง
ถือว่าวันนี้คุ้มค่าแล้วเนาะกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้
ใช่ ค่ะ
โอลิฟวินาทีที่จับมือรู้สึกยังไงตอนนั้นคิดอะไร
ๆ คือเราสนิทกับพลอย สุดๆเลยตอนอยู่ในกองนะคะ เราสองคนจะเป็นคนที่แบบว่านั่งอยู่หน้ารถด้วยกัน แล้วก็แย่งกันอยู่ตรงกลางด้วย <laughs> หนูกับพลอยคือพยายามที่จะแบบอยู่ในกองจอยกันตลอด แล้วเราก็เต้นข้างหน้ากันด้วย ก็ดีใจที่ได้จับมือกับพลอยค่ะ
อ่ะแพรพลอยล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็ตอนที่จับมือกับโอลิฟจริงๆก็ดีใจเพราะว่าส่วนตัวก็คือเชียร์โอลิฟมาตลอดเพราะว่าเราจะเหมือนเป็น feel แบบเป็นฝาแฝดที่แบบในกองบางทีก็จะชอบแบบอยู่ดีเอ้าชุดคล้ายๆกัน <laughs> แล้วก็มีวันหนึ่งบางทีเอาใส่รองเท้าเหมือนกันอีกตลอดเลยก็เรียกว่าดีใจแทนเพื่อนด้วยเหมือนกัน
วินาทีจับมือตอนนั้นคิดไหมว่าต้องแพรพลอยแพรพลอย
มันก็มีคิดด้วยใช่
เห็น เห็นเหมือนจะร้องไห้ด้วยตอนที่เขา
ตอนมือ
ใช่ใช่เหมือนมันมันลุ้นใช่ มันก็รู้สึกว่าเหมือนมันลุ้น เราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นใครกันแน่ แต่ว่าก็โอเค เพราะว่าก็ดีใจกับเพื่อนด้วยเหมือนกันใช่
แม่
ไอโกะ
ล่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ้ยเอาจริงๆ ทุกคนปีนี้ยากมาก เพราะว่าทุกคนสวยมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ก็ยินดีกับเออริฟด้วยนะเนี่ยทุกคนเป็นบุคคลที่เชียร์ตั้งแต่ตั้งแต่ตัดสินใจลงว่าทำไมโอลิฟน่ากลัวจังเลยวะ ทั้งสวยด้วยร้องเพลงเก่งด้วยค่ะ ทุกคนก็นั่นแหละ เนาะค่ะ
ก็ถือว่าห้ามหลุดจับตาโอลิฟเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ ทุกคนฝากเชียร์ด้วยนะ นครพนมปีนี้บอกเลยว่าแกร่งจริง
แต่หลายคนก็มองว่าเราตอบคำถาม
ๆ ได้อยู่ใช่ไหมคะ ได้อ๋อก็ก็ฝากเชียร์ต่อ เดี๋ยวไปต่อจังหวัดอื่นค่ะ ทุกคนยังไงก็รอติดตามนะว่าจะไปจังหวัดไหน ได้
ไปจังหวัดไหนต่อ
ยังไม่ได้ดูไว้เลยจริง ๆ ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันค่ะใช่
คิดคิดไว้ไหมครับว่าเราจะตอบ
ไม่ได้คิดเลยมีจังหวัดไหนสนใจไหมล่ะ <laughs> ดูก่อนว่ายังไงอีกทีแล้วกันค่ะใช่
อ่ะโอลิฟเขาบอกว่าร้องเพลงเพราะใช่ไหม
ใช่
โชว์เพื่อให้แบบแม่แม่ๆได้มาเข้าด้อมหรือแบบ
อ๋อ
ตอนนี้ต้องตกคนเข้าบ้านเราแล้วอ่ะ
ได้เลยค่ะได้เลย เป็นเพลงเกี่ยวกับนครพนมแล้วกันนะคะค่ะ ไปเบิ่งนครพนมกับน้องบออยากให้อาย ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกเด้พี่ชายเอ๋ยคันแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ละกลอมสองกระจังแม่นกา บ่วอนอยากสอนเสื้อขัดน้ำเทผมเจ้าเพกลางเอ่
เออ
เออ ก็ถือว่าครบเครื่องอ่ะ
จะไม่ปล่อยให้เยอะกว่านี้คนติดตามต่อใช่ไหม
เอ่อให้โอลีฟฟังหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราต้องเข้ากองไทยแลนด์แล้ว แต่ว่าก่อนจะเข้ากองต้องไปเชียร์อุ้มทวีพรก่อน
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากติดตามพี่อุ้มต่อเลยเนาะเทียโอลิฟเสร็จแล้วนะคะ พี่อุ้มของเรายังแข่งต่อแล้วก็ฝากเชียร์นครพนมด้วยนะคะเอ่อจริงๆก็ตั้งใจว่ายังไงก็ต้อง queen ภาคอีสานแน่นอนนะคะภาคอีสานอื่นจับตาดูได้เลยนะคะส่วนภาค
อ่ะปิดท้าย
ค่ะ
ปิดท้ายฝากถึงบอสณวัฒน์
อ่ะฝากถึงบอสณวัฒน์ด้วยนะคะ วันนี้บอสหา T-Pop บอสหาดาราบอสหาอะไรก็ตามแต่โอลิฟจะเป็นให้ได้หมดเลยค่ะ พร้อมสู้เต็มที่ค่ะ เพื่อเข้าแกรนด์ไทยค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะลูกสามคน